รักคุณเข้าให้แล้ว มือวางในอันดับที่สองนะครับบนตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกนะครับในรายการ MotoGP และยังสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆนะครับในรายการ MotoGP และยังสร้างเซอร์ไพรส์นะครับให้กับทีมงานของ Aprilia เป็นอย่างมากเลยนะครับกับผลงานของเขานะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับอย่างอเล็กเชสปาการโรนะครับดาวบิดชาวสเปนครับที่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP และ story ล่าสุดนะครับของจอมโวยในชั้นพรีเมียร์คลาสอย่างอเล็กเชสปาการโรนั้นก็ออกมาชื่นชมแชมป์โลกหนึ่งสมัยนะครับจากยามาฮ่าอย่างฟาบิโอควาตาโรนะครับดาวบิดชาวฝรั่งเศสที่อเล็กเชสปาการโรนั้นชื่นชมออกสื่อเลยนะครับว่าฟาบิโอควาตาโรนั้นมีความนอบน้อมนะครับมีความถ่อมตนและให้และให้เกียรติทางอเล็กเชสปาการโรกับครอบครัวของอเล็กเชสปาการโรเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฟาบิโอนั้นควบ เอ็ม วัน ผ่าน pit ของหน้าเอพิเลียนะครับและในบางครั้งบางทีนะครับฟาบิโอควาตาโรนั้นก็ยังมีมุมรักเด็กนะครับนั่นก็คือมาเล่นกับลูกๆของอเล็กเชสปาการโรนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ pit ที่ parc fermé นะครับนอกจากนี้นะครับอเล็กซิสเอสปาการโรนั้นก็ยังยืนยันเลยนะครับว่าเขานั้นจะไม่มีทางที่จะเสียกัลยาณมิตรที่ดีแบบฟาบิโอควาตาโรนั้นไปอย่างเด็ดขาดเลยนะครับถึงแม้ว่าการกระทบกระทั่งนะครับจากการแข่งขันนั้นมันอาจจะสร้างกระแสในแง่ของผู้ชมได้นะครับแต่อเล็กซิสเอสปาการโรนั้นยืนยันเลยนะครับว่าการกระทำเหล่านั้นมันไม่ใช่ตัวตนของเขานะครับนอกจากนี้นะครับอเล็กเชสปาการโรนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าตัวของผมเองนั้นไม่ชอบที่จะมีปัญหากับคนอื่นๆนะครับในอาชีพเดียวกันผมรักฟาบิโอผมรักเขาฟาบิโอควาตาโรนั้นเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่านักแข่งในชั้นพรีเมียร์คลาสทุกคนนั้นต้องการที่จะชนะการแข่งขันครับหรือว่าต้องการที่จะไปชิงแชมป์ครับในปลายซีซั่นผมคงจะไม่ชอบสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าผมนั้นจะต้องสูญเสียกัลยาณมิตรที่ดีอย่างฟาบิโอควาตาโรไปฟาบิโอควาตาโรนั้นมีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับมากๆเลยสำหรับตัวผมฟาบิโอควาตาโรนั้นสามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับในซีซั่นที่ผ่านมาและมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆทุกๆครั้งที่ฟาบิโอควาตาโรนั้นจะขี่รถผ่านหน้า pit หรือว่าจะผ่านผมไปและฟาบิโอควาตาโรนั้นก็มักจะยิ้มให้ผมเสมอก่อนที่จะผ่านผมไปเขาจะยิ้มให้ผมอย่างเขินๆและเขามักจะมาเล่นกับลูกๆของผมเสมอไม่ว่าจะเป็นใน garage หรือแม้แต่ parc fermé เองฟาบิโอควาตาโรนั้นเป็นแชมป์โลกนะในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ฟาบิโอนั้นถ่อมตนมากๆกับผมและนั่นคือสิ่งที่ผมนั้นชื่นชมฟาบิโอควาตาโรและผมไม่มีทางที่จะผันตัวเองนั้นไปเป็นอริกับฟาบิโอควาตาโรอย่างแน่นอนตลอดการเป็นนักแข่งในอาชีพกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ผมเข้าใจดีระหว่างดราม่าของนักแข่งหรือว่ากับการกระทบกระทั่งที่มันเกิดขึ้นที่มาจากการแข่งขันเหมือนกับการปะทะกันของวาเลนติโน รอสซี่กับมาร์ค มาเกซที่มันเกิดขึ้นในแง่ของผู้ชมนั้นมันระเบิดระเบ้อหรือว่าสามารถเรียกกระแสของผู้ชมได้เป็นอย่างมากและผมการันตีไว้ตรงนี้เลยว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของผมจริงๆถ้าหากว่าผมไปทะเลาะกับใครหรือว่าผมไปผิดใจกับใครผมคงจะนอนไม่หลับทั้งคืนแน่ๆส่วนตัวของผมแล้วผมมีมิตรภาพที่จะอยากมอบให้กับทุกคนในชั้นพรีเมียร์คลาส นั่นคือตัวตนของผมจริงๆ อืม ทุกคนคิดว่ายังไงครับ จอมโวยคนนี้นั้น แกก็ confirm มาแล้วนะครับ ว่าแกนั้นไม่อยากจะผิดใจกับใครจริงๆ เชื่อได้ไหม จะเชื่อได้หรือเปล่า ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ